สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Perfect Channal อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะคะ ขอโทษนะคะที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันช่วงเปิดเทอมนะคะ หนูก็เลยไม่มีเวลาจะทำคลิปนะคะ โอเคตอนนี้ เราก็จะมาทำคลิปกันนะคะ นี่เนาะ เราจะเอาอันนี้นะคะเอาอันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าไป นะคะ เข้าไปเลย Yes go นะคะ นะคะโอเค ไปกันเลยนะคะ โอเคแล้วก็ต้องตัดคลิปนะคะโอเคไปกัน โอเคก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่พี่จะสร้างทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะพี่เลี้ยง Ender Dragon พี่ก็จะทำเป็นอย่างนี้นะคะคนละ6ตัว คนละ6ตัวนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้จะเป็นอย่างนี้เลยสวยไหมคะนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของพี่นะคะ เต็นท์ก็มีของแค่นี้นะคะ นะคะ โอเคนะ เราก็ แป๊บนึงนะคะพี่มีอีกไอเดียนะคะ พี่จะไม่เอาพวกนี้แล้ว พี่จะเอาพวกนี้เป็นเตียงสีม่วง นะคะให้มันครบ3คนนะ แล้วข้างบนก็จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ พี่เพิ่งคิดเป็นนะคะ ของพี่ที่จริงพี่เป็นสีฟ้านะคะแต่เพิ่งพี่แค่นะคะแล้วพี่บอกเป็นของพี่พี่ก็บอกว่าไม่เป็นของหนูพี่หนูก็บอกไม่ใช่ เขาก็บอกว่าไม่ใช่นะคะพี่ก็เลยอดได้สีฟ้าไปเลยนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็มีพวกน้องอยู่นะคะ นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามพี่ถึง4ไลค์ด้วยกันนะคะ โอเคนะคะกดไลค์ให้ถึง990 Subscribe นะคะ90ไม่ต้อง มีคนกดไลค์ถึงเกินตั้งเกิน90นะคะ ถ้าเกิดไม่เกินพี่ก็จะไม่พี่เราเล่นนะคะแต่พี่ก็อัดคลิปนะคะ โอเค วิธีการนอนเหรอ ก็นอนตรงนี้ เอาอันนี้ เอาอันนี้โอเคนะคะไปหลับไปเลยค่ะ ก็จะโผล่หน้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ อย่างนี้ว่าแล้ว ถ้าเราหลับด้วยกันจะโผล่อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ก็ไม่ต้องเก็บแต่งสวยแล้วนะคะนี่พี่ก็จะทำเป็นร้านเค้ก ร้านช่อดอกไม้แล้วก็ร้าน ไก่ร้านอาหารนะคะพี่อันนี้ของพี่เป็นร้านอาหารของเพื่อนพี่เป็นร้านเค้กนะคะ เป็นร้านเค้กแต่พี่จะทำเขาให้เขาใหม่ พี่ไปทุบของเขาพัง นี่ก็พี่ทำคนเดียวเลยนะคะ พี่เหนื่อยกับการทำมากเลยนะ นี่นะคะ แม่พี่ก็อาบน้ำอยู่นะคะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่พี่อาบน้ำอยู่พี่กำลังเขียนเกมอยู่นะคะ นี่ใครอยากเจอพี่ก็ไปที่พิโลกได้เลยนะคะ อยู่ในกองบินนะคะ ใครไปเจอก็ไปเลยนะคะ ซอย 11แต่ระวังพ่อพี่ด่านะ จูจูจู โอเค นี่พี่จะเก็บกล่องของพี่ดีกว่า สีเขียวไปเก็บกันก็แล้วกัน เก็บไม่ได้อะ เก็บสีเขียวไปก็กัน ถังน้ำของพี่กระถางของพี่ นี่ของพี่ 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 โอเค สีชมพูของเพื่อนพี่ ก็จะเป็นสีชมพูชมพูตรงนี้ จะเป็นเค้กของเพื่อนพี่ ต้นไม้ของเพื่อน โอเค ไปอันนู้น จะเป็นช่อดอกไม้สีฟ้า นั่นนี่ จบ โอเคออกไปกัน ปิดประตูก่อน กลายเป็นช่อดอกไม้สีม่วงนี่สีม่วงช่อดอกไม้สีเซ่เด้เด้เด้ โอเคเรียบร้อย พี่ก็จะมาทำอะไรนะ โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะสร้าง พักอากาศนะคะโอเคเหลือจะตัดต่อนะคะ ไปกัน ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ นี่นะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะพี่ จะทำเป็นไอติมนะคะแต่พี่ทำเป็นลูกวงกลมไม่เป็นพี่ก็เลยทำเป็นโคนใส่ครีมรสบลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีเม็ดสี มีเชอร์รี่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวไปดูในบ้านภายในบ้านกันนะคะ โอเคนะคะพี่ก็จะสอนสร้างไม่ได้นะคะเพราะมันยาวมากแต่พี่อัดคลิปลงไม่ได้นะคะนี่พี่ตกแต่งด้วยตัวเองนะคะห้องนี้พี่ไม่ได้ตกแต่งนะพี่จะตกแต่งนะคะ โอเคเนาะ นี่นะคะ พี่ก็จะเอาวัตถุที่เพื่อนพี่จะเอาเพื่อนพี่มาช่วยนะคะ พี่เสียใจจะได้ไม่ จะอดเจอเพื่อนพี่แล้วพี่เสียใจอ่ะพี่อดแค่ที่มาเพื่อนเลย ก็ต้อง จากลากับเพื่อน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 กันไปก่อนนะครับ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 ไม่ใช่ ก็ชอบพูดเล่นกันนะคะ เคลียร์บล็อกอะไรดีนะบล็อกมันยังไม่ยอมพวกเนี้ย ขอเป็นทรายก็แล้วกัน ทรายส้ม ทรายส้มดีกว่า เป็นตรงไหนเป็นทรายดี ตรงนี้เป็นทรายดีกว่า สวย จิ๊บจิ๊บจิ๊บ I just every baby พี่ก็ไม่ค่อยพูดมากนะคะ เพราะพี่ชอบร้องเพลงนะคะ นี่นะคะ ก็ปิดไปที่เรียบร้อยนะคะ โอเค เป็นกระเป๋านี้ แล้วก็กล่องอันนี้ดีกว่า กล่องอันนั้น กล่องอันนั้นไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้มันสวยแล้วก็ดีนะคะ เฮ้ย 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 ลืมสีชมพูนะ พี่ก็จะวางไว้ข้างบนนี้นะคะ นี่ จะได้รู้เรื่องแล้วนะคะ โอเคนะคะ ว่าพี่ก็ขอให้ตรงนี้กลายเป็นนั้นดีกว่านะคะ นี่ นี่นะคะ จะสวยขึ้น ตรงนี้ก็เหมือนกันด้วยนะคะ มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องใช้ปุกใช้ป๊อกแล้ว ตองแง้ว สว่างแง้ว ตรงนี้ด้วยนะ ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ โอเค พี่น้อง โอ๊ย พี่ชอบถอนหายใจ พี่อยากจะทำยังไงดีอะ พี่จะทำอย่างนี้ พี่จะทำอย่างนี้ พี่ว่าทำอย่างเงี้ยดีกว่า เนี่ยทำอย่างเงี้ย กดตรงกลาง ไม่ใช่ แล้วก็เปิดสวิตช์นะคะ ไม่ไหว ตรง มุมนั้น ก็ขอให้กลายเป็นนี้ก็แล้วกัน ชิบจิบจิบเลย ทีนี้ เอาไงดี พี่ว่าเอายังไงดี พี่ทำไม่ได้เหรอคะ โอเคเดี๋ยวรอ นี่นะคะ บ้านพี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ดูตกแต่งนะคะ โอเค พี่ก็ต้องไปนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ทำกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปกันเลย อุ๊ย ไม่ตาย